ตามทา
ค่ะ
ง ขนมปังนมสด
ชุดชุดละสามสิบค่ะ
อันนี้เขาเรียกซอยอะไรตัง
ตอกไดแอปเปิล
ออกไดอะกอน พี่นี่ซอยอะไรครับ
ถนนค่ะ ไม่มีซอยมีถนนค่ะ
ถนน
เทศบาลหนึ่ง
เทศบาล เป็นถนนเทศบาลหนึ่งนะครับ
ตอกได
ทีเด็ดที่นี่ก็คือขนมปังปิ้ง ติ้งติ้งติ้ง นี่ ขนมปังแผ่นใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆ แล้วก็หั่นเป็นชิ้น แล้วก็อบหรือว่าปิ้งแล้วก็ทำอันนี้อันนี้ทำใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าหยิบขนมปัง อันนี้เขาเรียกอะไรฮะ
เนยค่ะ
เนยนะครับทาเนย อันนี้ชื่อร้านอะไรครับ
ไม่มีชื่ออะค่ะ
ไม่มีชื่อเนาะ ชื่อร้านนมสดถนนเทศบาลหนึ่งนะครับ มันเป็นเตาปิ้งครับ ครับ ใส่เตาปิ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับหน้าตาเป็นยังไง นี่ออกจากเตาอบ โรยด้วยนมข้น แล้วก็หั่นเป็นแผ่น
ค่ะ กับเตาปิ้งหนึ่งชุดนะคะ
อันนี้คือนมร้อน
ไมโลร้อน
เราจะเอานมเหรอ
นมร้อนร้อน
ไปเอาไปเอา เดี๋ยวเดี๋ยวขอเราชิมก่อน เราชิมอีกกัน
เขาไม่ได้ใส่น้ำตาลให้นะ
นมมันก็หวานอยู่แล้ว มันมีความหวานของมัน
ทีมงานกินวันหยุดกินไมโลทั้งสามแก้วนะครับ
อยากให้เป็นโอวัลติน
<laughs>
ใช่ ใช่เขาให้ใส่เอง
ที่นี่เขาจะไม่เติมน้ำตาลมานะครับ จะให้เติมเอง
ชาสามไม้มีแล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวชิมก่อนนะครับ แบบไม่เติมน้ำตาลเป็นยังไง
อืม
ก็เป็นนมจืดเลยแหละครับ ร้อนๆ
หอม
แบบไม่เติมน้ำตาลก็จะมีความหวานนิดๆ มันหน่อยๆนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบหวานก็เหมาะเลยนะครับ มาแล้วหลังจากเข้าตู้ปิ้งตู้อบมานะครับ นี่
มาเริ่ม
เอาเลย
เริ่ม เริ่มค่ะ
ลงมือเลยครับ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวร่วงนะคะ เราก็ต้องกินส่วนที่เราชอบที่สุดก่อน
จัดไป
เขาชอบตรงนั้นเหรอ
ลิซ่าคงบอกว่าไม่ต้องถามว่าอร่อยไหมเพราะลิซ่ามากินบ่อยร้านนี้
โอ้ยเมื่อก่อน
เอาเมื่อก่อน
เมื่อก่อนกินบ่อยไม่ได้มานานแล้ว
ตอนนี้เหมือนเดิม
ก็ชอบอยู่นะ
โอเค
คือถ้ามาแถวนี้ก็ก็จะแวะทานค่ะ
แพมแพมแพม แป๊บเดียวหมดแล้วนะครับ จิ้มคนละสองครั้ง จิ้มจำจิ้มจำ
ต้องจิ้มแบบมี motion อย่างนี้อีก ให้เด็กก็ไปเล่น
<laughs>
ไป
ชุดหนึ่งจะได้สี่แผ่นนะครับ สามสิบบาท อือฮึ
แล้วเราก็พอกันแล้ววะ พอแล้วเหรอ
พอแล้ว อร่อย และแล้วก็หมด หมดแล้วนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่ร้านเขาก็จะมีหมาต้อนรับสวัสดีนะครั
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีทางนี้ สวัสดีกล้องนี้ สวัสดีค่ะ
เออ โอเค ไปแล้ว